สำนึกในหน้าที่มีความรับผิดชอบ รักระบอบประชาธิปไตยใฝ่วิชา พัฒนาชาติไทย เป็นคำขวัญของโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Kamonwan Wanna ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม คณะครุศาสตร์ ชั้นปีที่ 5 สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ปัจจุบันนะคะกำลังฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูอยู่ที่โรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับโรงเรียนแห่งนี้กันค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ขึ้นชื่อว่ามุ่งเน้นการเรียนการสอน ให้นักเรียนได้รับความรู้ควบคู่กับคุณธรรม อีกทั้งยังส่งเสริมงานกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนเติบโตไปเป็นพลเมืองที่ดีของสังคม มีคุณภาพอย่างแท้จริงค่ะ
เอาละค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารู้จักกับโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์แห่งนี้กัน โดยโรงเรียนแห่งนี้นะคะ จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2502 ซึ่งก่อตั้งจากความร่วมมือของประชาชนในพื้นที่ค่ะ เดิมทีตั้งอยู่ในพื้นที่สาธารณะของตำบลสามเรือน แต่ต่อมาในปีการศึกษา 2510 นะคะ ได้ย้ายมาสร้างใหม่ในที่ดินของสถานีกสิกรรมศรีสำโรง ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 97 หมู่ที่ 6 ตำบลคลองตาล อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัยค่ะ โดยมีเนื้อที่ทั้งหมด 82 ไร่ 6 ตารางวา โรงเรียนแห่งนี้นะคะ เป็นสถานศึกษาประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ จัดการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 38 สุโขทัยตากค่ะ โดยมีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม 86 คน มีนักเรียนรวม 1,482 คน ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่นะคะ เป็นคนในพื้นที่ของอำเภอศรีสำโรง จะประกอบไปด้วยทั้งหมด 13 ตำบล ได้แก่ ตำบลคลองตาล วังลึก สามเรือน บ้านนา วังทอง นาขุนไกร เกาะตาเลี้ยง วัดเกาะ บ้านไร่ ทับผึ้ง บ้านซ่าน วังใหญ่ แล้วก็ลาวต้นจันนั่นเองค่ะ โดยปัจจุบันนะคะ มีนายพัฒนพงศ์ศรีกา เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณครูจันประภาเพิ่มพูนซึ่งเป็นคุณครูโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์แล้วก็ยังเป็นครูพี่เลี้ยงให้กับเราอีกด้วยค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาร่วมพูดคุยกับเราในหัวข้อเรื่อง ครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่นกับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ยุค New Normal กัน ไปฟังบทสัมภาษณ์กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจันประภาเพิ่มพูนนะคะ อายุ 30 ปี จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาวิชาเคมี ปริญญาโทสาขาบริหารการศึกษา ปัจจุบันเป็นครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ของโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย เหตุผลที่มาเป็นครูนั้น ก็น่าจะเป็นความศรัทธานะคะ ในอาชีพครูตั้งแต่วัยเด็ก เพราะบุคคลที่ชื่อว่าครูอยู่เคียงข้างเรามาจนเราประสบความสำเร็จประกอบอาชีพที่ดีได้ในทุกวันนี้ เปรียบเสมือนครูคือแสงสว่างของเด็กบนโลกใบนี้นะคะทำให้เด็กทุกคนอ่านออกเขียนได้ เรียนรู้สิ่งที่สนใจได้ทำให้ทุกคนเดินตามความฝันของแต่ละคนได้ เพราะฉะนั้นทุกอาชีพที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้นะคะ เพราะมีครูด้วยเหตุผลนี้เองจึงทำให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะทำให้ตัวเองได้มาประกอบอาชีพครูในทุกวันนี้นะคะ การปรับตัวด้านชุมชนเมื่อมาอยู่โรงเรียนนี้ ต้องย้อนไปว่าตอนเป็นนักเรียนนักศึกษาก็เป็นเด็กกิจกรรมทำงานทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนมาโดยตลอด จึงส่งผลให้เมื่อตอนมาเป็นครูจึงปรับตัวเข้ากับชุมชนทำงานร่วมกับชุมชนได้ง่ายนะคะ ส่วนด้านการปรับตัวในช่วงโรคระบาดโควิด -19 และการใช้การเรียนการสอนแบบ New Normal นะคะ มีการปรับตัวยังไง ต้องบอกว่าหลายคนนะคะคงคิดว่าโควิด -19 ได้สร้างปัญหาและความยุ่งยากให้กับการศึกษาไทย แต่ถ้าเราคิดอีกมองหนึ่งนะคะโรคระบาดเป็นตัวแปรสำคัญในการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับการศึกษาของไทยเรานะคะ และยังเป็นตัวขับเคลื่อนเทคโนโลยีของการศึกษาไทย โดยเราสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อเข้ามาในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนได้ตลอดเวลา สามารถพูดคุยสอบถามกับนักเรียนได้ตลอดเวลานะคะ อย่างเช่นคุณครูก็ได้นำ Google Classroom Google Meet นะคะ การสร้างรายห้องนะคะ การสร้างเฟซกลุ่มห้องนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้ติดต่อสอบถาม ให้นักเรียนได้ส่งงานนะคะ ได้ตลอดเวลา เขาไม่เข้าใจตรงไหน เขาก็จะสามารถติดต่อสอบถามกับเราได้ตลอดเวลา สามารถพูดคุยสอบถามนะคะกันได้ จึงช่วยลดปัญหาการติดศูนย์ติดรอนะคะ เพราะนักเรียนสามารถติดต่อกับเราได้ตลอดเวลา ไม่เหมือนกับสมัยก่อนที่ต้องรอเจอกันในชั้นเรียนนะคะ จึงคิดว่าการเรียนการสอนในรูปแบบนี้นะคะ ก็เป็นตัวขับเคลื่อนการศึกษาได้นะคะ แต่ถ้าเราปรับทัศนคตินะคะของเราได้ รูปแบบนี้ก็เป็นรูปแบบที่ช่วยให้เราจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ สุดท้ายสิ่งที่อยากบอกกับคุณครูรุ่นใหม่นะคะ ก็คือเราอย่าคิดว่าโอกาสทางการศึกษาความไม่พร้อมของเด็กนะคะ ขนาดโรงเรียนงบประมาณของโรงเรียน สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของโรงเรียนนั้นเป็นประเด็นหลักที่ทำให้การศึกษาไทยนั้นถดถอยนะคะ แต่อยากจะให้มองว่าประเด็นหลักคือความไม่สนใจนะคะ ความไม่เห็นคุณค่า ของการศึกษามากกว่าที่เป็นประเด็นหลักที่ทำให้การศึกษาไทยนั้นถดถอยนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของคุณครูก็คือการสร้างแรงจูงใจนะคะทำยังไงก็ได้นะคะ ให้เขาเห็นคุณค่าความสำคัญของการศึกษา ให้นักเรียนรู้สึกว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อ ไม่ใช่เรื่องที่เข้าถึงยากนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่นี้นะคะค่อนข้างเป็นภาระอันหนักอึ้งนะคะของคุณครู อยากจะให้คุณครูรุ่นใหม่ช่วยกันทำให้เด็กๆเห็นคุณค่าของการศึกษานะคะ ขอบคุณค่ะ
จากการที่ได้มาฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูที่โรงเรียนแห่งนี้นะคะ ก็ได้เรียนรู้วิธีการทำงานอย่างหลากหลายจากฝ่ายต่างๆ ในโรงเรียนเลยค่ะ พร้อมทั้งได้ออกแบบการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของ onsite ออนไลน์ แล้วก็ on hand นะคะ โดยรูปแบบของการจัดการเรียนการสอน onsite นะคะ จะเป็นการเรียนการสอนที่เน้นให้เด็กนักเรียนได้กระทำและสืบค้นความรู้ด้วยตนเอง ส่วนการออกแบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ก็จะมุ่งเน้นให้นักเรียนได้สืบค้นคว้าด้วยตนเองค่ะ ส่วนนักเรียนที่มีปัญหาในการเรียนออนไลน์นะคะ โรงเรียนก็จะไม่ทอดทิ้ง โดยจัดให้นักเรียนได้เรียนในรูปแบบของ on hand ให้นักเรียนมารับใบงานที่โรงเรียน แล้วก็กลับไปศึกษาความรู้ด้วยตนเอง จากสื่อที่คุณครูแนบให้ หลังจากนั้นเมื่อทำครบแล้วก็นำมาส่งที่โรงเรียน ได้รับใบงานในหน่วยต่อไปกลับไปทำค่ะ และนี่ก็เป็นการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์ยุคโควิด ยุค New Normal ของโรงเรียนศรีสำโรงชนูปถัมภ์ค่ะ